วันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft และในครั้งนี้ผมติดอยู่บนแพไม้ที่มีทรัพยากรจำกัด และมีเกาะข้างๆ ที่มีทรัพยากรจำกัดเช่นกัน ผมต้องเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้ แล้วสร้างอารยธรรม อาวุธและชุดเกราะต่างๆ เพื่อไปสู้กับ Ender Dragon ผมจะสามารถสร้างอารยธรรม และไปปราบ Ender Dragon ได้หรือไม่ เราไปดูพร้อมกันเลยครับ กับซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะโดดเดี่ยว เราไปดูกันเลย เอาละทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเกาะอย่างสมบูรณ์แบบนะทุกคนนะเฮ้ยมาอยู่บนเกาะได้ไงเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยไม่รู้ วันนี้เราจะมาติดเกาะกันนะครับเริ่มมันอะไรจุดดำๆอ่ะแสดงว่ามันต้องมีโอ้มีเกาะด้านบนน่าจะเป็นเกาะ Ender Dragon นะทุกคนนะแล้วก็วันนี้ผมจะพามาติดเกาะกันนะทุกคนนะซึ่งโอ้ข้างล่างน่าจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวขอดำลงไปดูข้างล่างหน่อยโอเคข้างล่างไม่มีอะไรมีแต่น้ำทะเลล้วนๆเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมีกล่องซ้อนอยู่เสร็จกูละมึงเอ้ยเอาละครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดคนเดียวนะครับพี่ครับทำไมพี่จะเอาชีวิตรอดคนเดียวครับพี่พีเขาไม่อยู่นะครับ <laughs> ใช่พี่พีเขาไม่อยู่ พี่ก็เลยต้องมาเล่นคนเดียวนะครับเงาๆเฮ้ยมีแผ่นเสียงด้วยเปิดหน่อย เอ้านี่มันโหมดสร้างสรรค์ What เพิ่งรู้เดี๋ยวเราปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอดกันดีกว่านะทุกคนนะเอาล่ะเราตั้งค่าเป็นโหมดเอาชีวิตรอดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่นะฮะโอเคเดี๋ยวลองเปิดกล่องข้างใต้ไม่ได้วะ เดี๋ยวเราไปเก็บของแถวนี้ก่อนดีกว่านะครับมันมีอันนี้ด้วยนี่ไงมันมีถังน้ำนะครับเฮ้ยจริงด้วยเราไปเกาะตรงนู้นดีกว่าครับอุ้ยเกาะตรงนู้นมันมีหมีอะ เอาไงดีเกาะตรงนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยโลกกว้างใหญ่อุ้ยหมอนั่นถือ trident ด้วย no คือผมต้องเอาชีวิตรอด ให้ได้นะครับขุดเลยใช้หนังสือขุดต้นไม้เป็นไงล่ะนี่ที่นี่ไมค์ครับเว้ย มีแผ่นเสียงหลายแผ่นเลยครับเดี๋ยวเราเอาไว้นี่ก่อนดีกว่าเราเอาแค่ไม้ก็พอลองอ่านหนังสือหน่อยสิ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเก็บไว้ที่เดิมนะครับอ่านไม่ออกเอาละเราจะไปเกาะไหนดีอันนั้นเกาะ Ender Dragon ถ้าเราต้องการไม้เราต้องไปเกาะนั้นน่ะแต่ก่อนอื่นเราต้องสร้างพื้นที่สำหรับเราก่อนในไม้2ท่อนครับทำอุปกรณ์ดีกว่าทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเอ้ยที่ทำไมมันมีตาราง craft ตรงนี้ก็คือเรากดดูตาราง craft เฉยๆนะครับไม่สามารถเสกของได้อันเนาะเรายังไม่มีอุปกรณ์หินเลยอ่ะมันไม่เหมือนกับโลกปกตินะครับโลกปกติโอ้ย โลกปกติคือ craft ของได้สบาย craft ของได้สบายนะครับแต่ว่าโลกนี้ craft ของยากจัดเราต้องไปเกาะนู้นเพื่อไปเอาหินนะโอ้เสียงตุยแล้วกูได้เพราะว่าหินเราไม่มีนะครับเอาล่ะสิ่งที่จำเป็นต่อไปก็คือเราจะต้องสร้างเรือครับเพราะว่า ที่นี้มันต้องมีเรือแน่นอนในการพายอย่างรวดเร็ว ของดีอ่ะน้องๆโอเคเราได้เรือแล้วไปสำรวจกันดีกว่าเจ้าหมีน้อยอย่าทำอะไรนะเฮ้ยมีหินด้วยเหรอใช่หินป่ะไม่ใช่หินนะคงไม่ทำอะไรเราหรอกมั้งมองหน้ามองหน้ายังมีเรื่องป่ะมีกล่องด้วยมีกล่องด้วยถ้าเราไม่ทำร้ายมันมันก็ไม่ทำร้ายเราชิมิโอเคตรงนี้มีประตู Nether นะทุกคน เราขุดไว้ก่อนดีกว่า แล้วหินพวกนี้มันสามารถใช้ได้หรือเปล่านะเฮ้ยมีวัวมีอะไรด้วย เดี๋ยวดูสิโอ้ มีบลูเบอร์รี่แล้วก็แผ่นเสียงโอ้ my god ที่จับแสงแดดฟาร์มด้วยเหมือนว่าเกาะนี้น่าจะเคยมีคนอยู่ เดี๋ยวเราลองใช้ดูสิครับว่าหินพวกนี้มันสามารถใช้แทนอันนี้ได้ไหมไม่ได้ฮะ ชิบหายแล้วอุ้ยโอเคเรารู้แล้วมันไม่ทำร้ายเราโอเคถ้าฉันไม่ทำร้ายนายนายก็ไม่ทำร้ายฉันโอเคขอบคุณ โอเคได้รู้ทีว่าปลอดภัยเดี๋ยวดูซิ มีอะไรบ้างเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนชาวบ้านเลยอ่ะโอ้ชาวเอสกิโม อุ้ยสามารถแลกของได้ คือเอาน้ำตาลมาแลกเอาน้ำตาลกับหินมาแลกเป็นเหล็กเหรอแล้วจะหาหินจากไหนอ่ะ หาหินจากไหนวะโอเคครับเราต้องออกสำรวจไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะไม่เจออะไรเลยอ่ะเหมือนทะเลว่างเปล่าเลย เดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อนโอ้โอ้นู่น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 มีเกาะมีเกาะเจ็ดเราแต่เราจะไม่ขึ้นไปบนเกาะตรงนู้นนะครับมันดูแบบว่าพิศวงอะคือตอนนี้ที่ผมต้องการนะครับก็คือต้องการลาวามากๆเพราะว่าผมต้องการหินนะซึ่งเฮ้ยเดี๋ยวข้างบนนั้นมีหินนี่โอ้โอเคเดี๋ยวขอสำรวจก่อนนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับเฮ้ยตรงนี้ก็มีชาวนาเอาดอกไม้กับ อันนี้มาแลกเป็นดอกไม้น้ำมึงไร้ประโยชน์ <laughs> โอเคเรียบร้อยวันนี้อู้มีแกะสีเขียว โอ้มีดอกไม้หลายชนิดเลยมีแผ่นเสียงด้วย โอเคเอาไว้ตรงนี้นี่แหละโอเคงั้นขอปลูกต้นไม้ไว้สัก2ต้นตรงนี้ละกันนะครับโอเคเฮ้ยตรงนี้มีอ้อย เฮ้ยมีอ้อยอย่างน้อยที่นี่ก็มีหินครับ นี่ขุดหินไปเลยเราไม่จำเป็นต้องไปตรงนู้นแล้ว แต่ก่อนอื่น เราต้องใช้ เราตัดสินใจที่จะตั้งอาณานิคมตรงนี้นะครับแต่ว่าเราจะต้องไปแลกเหล็กเพื่อตัดขนแกะก่อนเพราะว่าถ้าเราตุยแกะแม้แต่ตัวเดียวนะครับเราจะไม่มีแกะในการที่จะทำเกษตรกรรมนะครับวันนี้นายแลกอะไรนะฉันจำได้อยู่ ขนมปังกับถ่านไม้เฮ้ยอันนี้น่าจะง่ายสุดแล้วขนมปังถ่านไม้แลกเหล็กสวย เราต้องการเหล็ก2ก้อน ขนมปังถ่านไม้ขนมปังถ่านไม้โอเคถ่านไม้เราต้องใช้เตาครับผมนี่ใช้เตานะ โอ้ยหินก็โอ้โหหินหมดเลย What the hell โอเคสวยขนมปังเราได้2ก้อนงั้นถ่านไม้เราก็ต้องใช้เยอะๆสินะหินหมดแล้วโถ่ใช้หินไปจนหมดเลยตัดไม้ด้วยวิธีนี้แล้วกันเราต้องการถ่านไม้นะครับเพื่อเอามาแลกกับชาวบ้านก่อนคือสำคัญที่สุดก็คือเตียงนะหิน2หินนี่สามารถเผาได้นะครับงั้นก็ต้องใช้8เลยสินะแล้วผมต้องว่ายน้ำกลับไปตรงนู้นอีกโอ้ยเจ็บ เอาว่าไงวัวจ๋า ผมจะออกไงที่ขุดก็พังสุดยอดไปเลยสุดยอดทางพราวนี่หรือว่าเราจะขึ้นไปเอาลาวาตรงนู้นดีอ่ะโอ เค ว้าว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  creeper It's creeper ว้าย creeper โอ้ยข้างล่างก็ trident ดู โอ้ยเจ็บโอ้ยยังเจ็บเลย ขอว่ายน้ำขอว่ายน้ำเดี๋ยวตัวแตกอย่าโยนมึงไม่ได้แม่นขนาดนั้น ปุ๊บอ่ะโอเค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 มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไอ้พวกนั้นอยู่ไหนโอเคมันอยู่ตรงนู้นโอ้ว่ายน้ำเป็นด้วยไอ้เวรเอ้ย โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ เราต้องการน้ำตาลครับผมน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลสวยเราต้องการน้ำตาลเราต้องการน้ำตาลโอ้เดี๋ยวแล้วไปดีกว่าวู้ไปแล้วเด้อไปอยู่แล้วเด้อ อุ้ยเราต้องการหินด้วยไม่ใช่เหรอวะโอ้ยใจเด่นอ้า โอเคหินมีแค่นี้มี2ก้อน2ก้อนก็เอาวะ ไป วู้ bye bye เด้อไปอยู่เลยเด้อ ดูชี โอ้ skeleton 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 มันเห็นกูแล้วกระโดด ดูสิ โอ้ my god ผมตุยแน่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 เก็บของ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 เอานี่มาวู้ มันจะไม่เสียวเลยนะถ้าไม่เหลือเลือดแค่นิดเดียวเนี่ย สวยโหเกือบตุยอ้าวเรียบร้อยมึงไปยิงหมีเรียบร้อยมึงนี่ไงมวยไทยไฟระดับโลกโอ้ยวันแรกย่อมยากเสมอครับในเกม Minecraft ขอวางไว้ใกล้ๆหน่อยนะ โอ้ <laughs> เนื้อซอมบี้เลยเป็นไงหรือร้านออฟอัด8มาเอ้ย ช่วยด้วยบัดดี้ เข้ามา เข้ามาเบเบ้ ต่อยมันจนกว่ามันจะตุย โอ้ยผมลงหมอดไว้นะฮะทำให้ไอตัวนี้มันเดินแบบยกเยกยกเยกน่ากลัว อย่าระเบิดนะเว้ย อย่า อย่าระเบิดอย่าระเบิด ผมไม่ให้มันระเบิดเด็ดขาดเพราะว่าถ้าระเบิดผมไปแน่ผมมี2หัวใจ โอ้ creeper เฮ้ยกูมีนี่นี่หว่า มาดิ วู้ หินผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ หรือว่ามีเอ้ยมีอีก2โอ้สวยเลยอย่างงี้ผมมีหินอีก2อันทุกคนดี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 แต่ผมจะไม่ได้ทำอุปกรณ์หินนะภารกิจต่อไปเราต้องทำที่ปลูกต้นไม้นะครับเอาไว้เยอะๆเลยเราจะต้องได้ใช้ต้นไม้ถ่านหินแรกแน่ๆถ่านหินกับเกษตรกรรมนะครับมาเราจะขึ้นไปเอาลาวากันแล้วเราจะปั๊มลาวากันนะครับแต่ก่อนอื่นขอที่ save <laughs> อันที่จริงก็ไม่อยากตุยเท่าไหร่หรอกนะ Ender Dragon มึงเจอกูแน่อีก10 part ข้างหน้า <laughs> มองหน้านี่ไม่เป็นมิตรเลยลูกพี่ อุ้ยอุ้ยโอ้ลืมไปว่าเหลือ2หัวใจ มีอะไรกินได้เปล่าโอ้มีเค้กมีเค้กมีเค้กเดี๋ยวไปวางเค้กก่อนลืมไปว่าตัวเองมีเค้กนี่นะพระอาทิตย์ก็จะตกดินด้วยต้องรีบและต้องรีบและผมจะทำที่ตัดขนแกะครับ สวย ไปตัดขนแกะกันดีกว่าอ้าวเรือไหนเรือนู่นแล้วก็รีบไปตัดขนแกะด้วยนะประเด็นน่ะเฮ้ยอย่าขึ้นไปบนเกาะนั้นจังมันมีลาวาแล้วก็มีหินงอกหินย้อยด้วยจะค่ำแล้วจะค่ำแล้วเร็วรีบไปตัดขนแกะเร็ว ได้สามมันสวยไปดีกว่าอุ้ยโอ้มีไม้ตรงนี้ด้วยเฮ้ยดีผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมนอนตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยย้ายเตียง เอาทำกล่องครับกล่องครับกล่องครับเร็วกล่องครับเร็วเร็วกล่องครับเร็วเร็วกล่องครับเร็วเร็วหลังจากนั้นก็ครับไป ออกไปนอนสวยโอ้ ได้เตียงแล้วเว้ยในที่สุดก็ได้เตียงกล่องนี้ก็มีเหรออู้กล่องตรงนี้มีต้นไม้ดงดิบแล้วก็ <laughs> มีกรรไกร กูไปตั้งนานมึงไม่บอกว่ามีกล่องตรงนี้แล้วมันมีกรรไกรโอ้ชีวิตกู เราไปปลูกต้นไม้รอกันดีกว่านะครับตรงนี้วางไว้แล้วก็ใส่ต้นไม้ลงไปโอเคครับปลูกต้นไม้ถือว่าสำเร็จลุล่วงอู้แต่ว่าต้นอ่อนเยอะมากตอนนี้ที่เราต้องการก็คือไม้นะครับ ถ้าเราได้ไม้เดี๋ยวเราจะต่อบล็อกไปตรงนู้นกันดินจำเป็นมากนะครับเกมนี้ โอ้โหนี่ไง แค่นี้เอง จะปลูกต้นไม้แต่ทีต้องคิดดีๆนะครับว่าต้องใช้ดินแค่ไหน เราได้เตียงแล้วเราได้พื้นที่ปลอดภัยแล้วขั้นต่อไปนะครับ เราจะไปเอาลาวากัน เพราะว่า เราต้องการลาวา เราอยากจะใช้ตรงนี้เราใช้ตรงนี้กันดีกว่า เราจะขุดเอาดินตรงนี้ละกันนะครับ เพื่อต่อไป ยังที่ที่เราจะไปนะครับอุ๊ โอ้ยมีเพชรด้วยเหรอ โอ้มีเพชร โอ้ my god ตรงนี้มีเพชร เราต่อแล้วเราก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับต่อแล้วก็ขุดต่อแล้วก็ขุดต่อแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆอย่างนั้นมันก็จะง่ายกว่าจริงๆนะครับแต่มันจะช้าเพราะเรามีแค่อุปกรณ์แค่นี้นะครับเราจะขึ้นไปบนเกาะนั้นเดี๋ยวเราวัดระยะห่างก่อนว่าตรงนี้มันไกลหรือเปล่าตรงไหนมันใกล้กว่านะครับเราจะได้ต่อไปผมว่าจากเกาะตรงนั้นน่าจะใกล้กว่านะใช่จริงด้วยเกาะตรงนี้ใกล้กว่าหรือว่าจะเข้ากันวะตรงนั้นกับตรงนี้ตรงนี้น่าจะใกล้กว่า <laughs> เดี๋ยวเราไปหาหินจากตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อมันมีขวานหินเราจะได้ใช้ไม้อย่างเดียวเลยว่าเราไม่อยากจะใช้อันนี้ละโอเคเทคนิคของผมนะครับก็คือการต่อไปแบบนี้ ปั๊บ นะครับแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนี่ครับ แล้วก็ต่อไปทีนี้
รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
จะมารอฉันทำไม
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา
สวัสดีครับมีอะไรไหมเนี่ย อย่ามีอะไรนะ เอา แล้วก็โอ้ชีวิตบทชีวิตเลยแหละ เดี๋ยวดูซิมีกล่องไหมเราต้องหากล่องก่อนนะ ไม่มีกล่องเหรอเอานี่ไงกล่องเจอแล้ว โอ้มี Totem of Undying แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ มีไข่กบ <laughs> ไข่กบเหรอ ยาคล่องแคล่ว เครื่องรางคล่องแคล่วไม่จำเป็น โอเคที่เราต้องการก็คือลาวานะครับแต่ผมลืมเอาถังน้ำมาโอ้ชีวิตกูต้องทำเรือแล้ว ไม่ได้ผมขี้เกียจว่ายน้ำ อะไรเนี่ยโอเคไหนดูสิ อย่ามี monster เกิดก็พอครับนอน yes very good ประตูครบแล้วนี่ เราไม่ต้องไปเอาลาวาตรงนั้นก็ได้ฮะเราก็จุดประตูแล้วเราก็ไปกันเลยฮ่า Genius เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไป วู้ฮู้ ไปแล้วโว้ยมุ่งสู่อีกโลกหนึ่ง สวัสดีครับเอา What เดี๋ยว ทำไมขังเราไว้อย่างนี้ แล้วลาวา ไม่มี โอ้อะไรวะเนี่ย ลาวาไม่มีโอเคกลับไปเอาลาวาที่เดิมก็ได้วะ <laughs> เรียบรีบน้ำอัจฉริยะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 ต้องใช้ความเร็วนะครับแล้วก็ประสบการณ์ <laughs> พี่บอกเลยพี่มีประสบการณ์โชคโชนกับการใช้ลิฟต์น้ำแล้วก็ตกบ่อยมาก สวยเงียบเฮ้ยได้ลาวามาแล้วเว้ยถังเดียวโดดๆต่อไปเราจะไปทำอุปกรณ์หินให้ครบเซตกันก่อนนะครับโอ้แต่ว่าว่ายน้ำทำไมมันช้าจังอะซึ่งตอนนี้มีไม้หรืออุปกรณ์มาอีกแล้ววิธีการลืมอุปกรณ์มาแล้วจ้าหินงอกหินย้อยฉันจะปั๊มลาวาให้เต็มที่ไปเลยเอ้ยเดี๋ยวอ๋อนั่นกอง มีกองหลังจากนั้นหย่อนลาวาลงไป ฮ่าฮ่าให้ลาวามันซึมซับไปกับน้ำเอา ไม่ได้เหรอ เอาช่างมันเถอะกรับ นี่ได้อุปกรณ์หินแล้วเด้อ คุณได้อย่างสบายใจฮะอุ๊เฮ้ยสวัสดี โอ้ในแลกทรายด้วยเหรอโอ้งั้นก็อยู่ที่นี่ไปนะไม่ต้องไปไหน <laughs> เดี๋ยวเราจะทำให้ลาวาเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยการทำ Stone Generator ก่อนแล้วค่อยทำเครื่องปั๊มลาวาเครื่องปั๊มลาวาเราก็ต้องใช้เหล็กนี่นา จริงด้วย งั้นขุดเหล็กไปด้วยเลยแล้วกัน เราจะต้องต่อพื้นที่นะครับให้มันเป็น ที่สำหรับรองรับของที่เราจะขุดลงมานะเพราะว่าไอ้พวกหินงอกหินย้อยอ่ะมันจะต้องร่วงลงมาแน่ๆจากนั้นก็ใช้ลาวาในการขยายพื้นที่ครับ อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ได้นะสวยไปเรื่อยๆเลยครับ อุ้ยมี2ตัววู้ เอ้ยรอดเว้ยอ้าว โอ้ไม่รอดละ อ้าอย่า ว่ายน้ำ ขึ้นไป ข้างบนเฮ้ยไอหมูเอ็น น่าจะหมดแล้วครับผมของที่เราจะฟาร์มนะถ้าเราหย่อนลงไปแล้วก็ไม่ได้แน่นอนถ้าโดดลงไปตรงนี้ล่ะไป ลองดู เอ้า โอ้โหแค่นิดเดียวมันก็ไม่ลงน้ำไอหัว ขอร้องของอย่าตกของอย่าลอยของอย่าหายแค่นั้นพอผมไม่อยากจะมีของหายอีกแล้วครับนี่นะครับการใช้ชีวิตคนเดียวก็น่าจะลำบากประมาณนี้แหละครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมหายใจ มึงลืมอะไรที่มันพื้นฐานได้ไงฟังถังน้ำนี่แหละน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วถังน้ำเนี่ยหมดแล้วสำหรับตรงนี้นะครับหินงอกเราได้มา23อันนะครับแล้วก็เหล็กอีก3ไหนดูซิมีเหล็กอีกไหมไม่น่าจะมีเหล็กแล้วไปกันดีกว่าเจ้าขาวู้ฮู้กลับบ้านเราอุ้ยเดี๋ยว ลืมลาวาลืมลาวาเราได้ลาวานะครับแล้วก็ได้หินมาเป็นจำนวนมาก แสดงว่าอุปกรณ์หินเราก็ครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรีบสร้างบ้านกันให้เสร็จนะครับแล้วก็จบ EP 1 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับจัดบ้านอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาต่อกัน EP 2เฮ้ยมาแล้วบ้านสุดที่รักของฉันถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่บ้านก็แล้วแต่นะโอเค เรามาทำ generator ดีกว่าทำไมมีชาวบ้านตรงนี้วะ เอ้ามีชาวบ้านตรงนี้เสยเอ้ากูตกเอ้าเฮ้ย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  ระบบอะไรของกูเนี่ย มีไป อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง สวย แล้วนี่ก็จะเป็นหินแบบนี้ ฮะ นั่งหน่อย โอเคตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้เลยน้ำก็จะขังไอ้หมอนี่ไว้ โอเคขังไอ้หมอนี่ไว้กับน้ำชุ่มฉ่ำตลอดปีเพื่อน <laughs> สวยงามพระราม8แซดพระราม9หลังจากนั้นเราจะลากวัวเอาไปมัดไว้ที่ใดที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวเราทำอุปกรณ์เหล็กตามสมใจอยากเราก่อนนะครับ อุปกรณ์เหล็กอะไรล่ะอุปกรณ์หินนี่ไงเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอุปกรณ์หินนะเป็นขวานไม้ไปตัดไม้กัน ต้นไม้เกิดด้วย คนมันอัจฉริยะต้นไม้ต้องเกิดเป็นธรรมดาปลูกต้นไม้ไว้ที่เดิมครับกลับไปทำอันนี้เราต่อ เราจะทำเป็นที่ห้อยสัตว์นะครับเราก็จำเป็นต้องใช้ไม้ ซึ่ง อันที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องไปตัดเอาไม้เมื่อกี้ก็ได้นะผมว่า ตรงนี้นี่คอกสัตว์นะครับแล้วก็ไปลากวัวลากพี่น้องเราลงมา ลาก my friend เรามา โอเค my friend my friend มานี่ my friend มีวัว2ตัว ขึ้นมาโอ้ยมึงก็จะขึ้นมาอย่างนั้นดิเพื่อน ทางมันมีตั้งเยอะแยะเอ้า นี่มึงจะขวางโลกกูใช่ไหมโอเคพวกนายอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะแล้วจับหมีขั้วโลกได้ไหม จับหมีขั้วโลกได้ดีมึงไปอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนไป และตรงนี้เราก็จะขุดออกเราจะขุดแล้วก็ถมไว้เลยนะครับ รู้สึกว่าขุดเร็วขึ้นมากเลยนะครับหลังจากที่มีอุปกรณ์หินมา แต่ตรงนี้ก็มีเพชรด้วยนะ แจ่มเลยอ่ะมีเพชรอยู่2ก้อน ยังได้ฟอร์จูนจัง <laughs> เฮ้ยหมีขั้วโลกมึงเงียบดิโอเคครับเราจะเหลือเพชรไว้2ก้อนตรงนี้นะครับเอาไว้ดูต่างหน้านะ ก็ถมตรงนี้ไปเลยถม โล่งๆสวยงาม ไม่มี monster เกิดใช่มั้ย ไม่หรอกมั้ง เคลียร์พื้นที่ออกหน่อย ก็ล้อมดีๆ ให้มันดูเหมือนบ้านขึ้นมานิดนึง อือฮึอือฮึ ล้อมแค่2อันเนี้ย หินไม่พอแน่นอนรู้แล้ว โอ้พอเฉยครับ พออะไรครับ พอที่จะ กันดานโอเคปั๊บสวยนี่คือพื้นที่ของเรา ลองใช้cobblestone แล้วทำไมเดี๋ยวปิด ทำไมไม่ได้อะไม่ได้หินเลยอะ อ๋อนี่ไงได้อยู่ มันก็ได้จริงนะแต่มันใช้งานไม่ได้ เอามานี่มา โอ้จะด้วยเอา โนอย่าไหม้เตียงผม มันใช้ไม่ได้ฮะเราต้องสร้างเครื่องใหม่ สร้างเครื่องใหม่โอเคงั้นเอาเป็น part หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม part หน้าจะเป็นยังไงรอติดตามชมเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ วู้ฮู้